สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมภูมิใจเสนอรถยนต์1คันเลยนะครับ เรียกว่ารถป้ายแดงดีๆดีกว่านะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับ 15,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใครที่เป็นสาวก MG นะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้แล้วก็รถคันนี้นะครับ เจ้าคันนี้ก็คือ MG3 นะครับ รถปี 2018 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ตัวท็อปสุดหลังคา Sunroof นะครับ สภาพรถนี่ก็คือแบบป้ายแดงเลยครับ ใหม่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอก ภายในรวมถึงภายในตัวห้องเครื่องยนต์นะครับผมไปชมกันเลยครับ เจ้า MG3 คันนี้นะครับมาในสีขาวสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งและก็สเกิร์ตรอบคันนะครับ จะเป็นสีดำชิ้นล่างนะครับผมที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ โคมไฟคู่หน้าของเดิมนะครับ สภาพใสใหม่มากๆนะครับ ส่วนที่ด้านล่างนะครับขยับลงมานะครับ ก็จะเป็นไฟ daytime นะครับ เป็น LED นะครับ พวกกระจังหน้านะครับ รวมถึงช่องลมนะครับ อยู่ในสภาพสวยงามทีเดียวนะครับ รถต้องบอกเลยว่าสภาพสดมากๆนะครับ เรื่องตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับน็อตไม่ถอดไม่มีรอยขยับสักตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ด้านบน จะเป็นหลังคา Sunroof ไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว ผมพาเดินชมรอบๆคันก่อนนะครับ สภาพสีโดยรวมนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สีเงาสวยมากๆ กันชนด้านท้ายนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็นชุดแต่งที่มีท่อไอเสียแบบออกคู่นะครับ ซึ่งก็ได้อารมณ์ได้ความสวยงามในแบบความสปอร์ตนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับ คันนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมขนาด 15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ เบาะทุกตัวไม่ขาดนะครับ สภาพ ไม่ช้ำไม่โทรมเลยทีเดียวนะครับ ส่วนพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีแดงเหมือนกัน เป็นพวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ เอาไว้ควบคุมการทำงานของระบบเครื่องเสียง เครื่องเสียงเป็นของเดิมนะครับ มีจอ LCD ด้านบน ช่องแอร์แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยมากๆ กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหน้าต่างทั้ง4บานนะครับ รวมถึงหลังคา Sunroof ด้านบนนะครับ เป็นหลังคา Sunroof ไฟฟ้า ตัวปิดหลังคานะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ส่วนเบาะด้านหลังนะครับก็สภาพใหม่มากๆนะครับแทบจะไม่เคยมีการนั่งใช้งานมาก่อนเลยนะครับ พรมที่พื้นก็เป็นพรมของเดิมจากโรงงาน แผงประตูก็สภาพสวยทุกบานนะครับ ก็คันนี้ก็ฟิล์มก็ได้เป็นฟิล์มวีคู่ทั้งคัน เดี๋ยวพามาชมห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันต่อนะครับสภาพ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับดูแล้วก็จุของได้พอประมาณนะครับ ด้วยความที่เป็นรถขนาดนี้ไซส์นี้นะครับพรมบริเวณด้านข้างนะครับ สภาพสวยแล้วก็ใหม่มากๆนะครับไม่เป็นขุยเลย นะครับรวมถึงแผ่นปิดยางอะไหล่ตัวนี้ด้วยนะครับ ยางอะไหล่และเครื่องมือก็อยู่ครบทุกชิ้นนะครับ หัวน็อตที่ประตูทั้ง4บานนะครับยังมีรอยมาร์กจากโรงงานอยู่เลยนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะประตูทุกบาน รวมถึงประตูฝาท้ายด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถที่น็อตไม่ขยับนะครับ สภาพเดิมๆเครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาชมรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมจะเริ่มจากโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับน็อตแก้มฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับหัวน็อตเดิมๆคมๆนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอดนะครับรวมถึงน็อตฝากระโปรงด้วย นะครับซุ้มล้อสภาพเดิมๆนะครับ รอยอาร์คเนี่ยอยู่ครบคมชัดเป็นรอยลึกๆนะครับตัวหนังสือเลขตัวถังก็อยู่บริเวณนี้นะครับเลขคมชัดทุกตัว พวกสติกเกอร์นะครับมอก.สติกเกอร์คำแนะนำต่างๆจากโรงงานนะครับ ก็อยู่บริเวณคานหน้าครบทุกชิ้นนะครับ รถชิ้นส่วนเดิม original จากโรงงาน ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเดิม 1,500 ซีซีเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ รถเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวเครื่องยนต์สวยมากๆนะครับ น็อตบริเวณหัวน็อตที่เครื่องนะครับก็จะมีรอย mark จากโรงงานนะครับครบทุกตัว เครื่องยนต์และเกียร์สมบูรณ์นะครับ ความร้อนปกติใช้งานได้ยาวๆนะครับ รถไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ สาวก MG ไม่ควรพลาด เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดและก็ออปชันต่างๆภายในกันต่อนะครับ มาดูที่เลขไมล์กันก่อนนะครับ ปัจจุบันรถคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมา 15,900 กว่ากิโลเมตรนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้แน่นอนครับ ระบบเครื่องเสียงก็จะเป็นจอ LCD นะครับ ใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันมากๆ ซึ่งจอตัวนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อกับกล้องถอยหลังไว้นะครับ ช่องแอร์สวยงามนะครับ ไม่มีชำรุด ไม่มีแตกหักนะครับ เครื่องเสียงวิทยุของเดิมนะครับ ก็จะลิงก์กับจอ LCD ด้านบนอยู่แล้ว ระบบแอร์ก็จะเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ ก็สามารถปรับไปใช้งานแบบ manual นะครับ เผื่อในกรณีที่ว่าเราจะต้องลดเกียร์ลงมาเพื่อทำการเร่งแซง ขยับลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มระบบการลื่นไถลแล้วก็ไฟฉุกเฉินจะอยู่ที่บริเวณนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่มด้านซ้ายก็จะเอาไว้ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียง ส่วน Sunroof ไฟฟ้าด้านบนนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่ที่เพดานนะครับ บริเวณไฟเก๋งนะครับ ระบบไฟส่องสว่างภายในใช้ได้ครบทุกดวงนะครับ Sunroof ไฟฟ้าก็ ทำงานได้ปกตินะครับ เลนของกระจกมองข้างนะครับ ก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ กระจกหน้าต่างทั้ง 4 บานขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้นของเจ้า MG3 คันนี้นะครับ โดยรวมนะครับ ด้วยเลขไมล์ขนาดนี้นะครับ ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะว่ารถสภาพใหม่มากๆ น้องๆรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ และสำหรับราคาของเจ้า MG3 คันนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดราคาขายเอาไว้ 179,000 บาทนะครับ ใครที่ชอบรถมือเดียวป้ายแดง ไมล์น้อยๆ คันนี้เรียกว่าน้อยมากดีกว่า สภาพสดๆ ไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ เจ้าคันนี้เลยนะครับ MG3 ปี 2018 นะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวันนะครับ ผมอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 ที่กรุงเทพนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อก็สามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวรถในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจบคลิปไปฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ